ก็คือดีมาก <laughs> แบบไม่เคยเรียนที่ไหนเลย ก็คือเชฟจะสอนครอบคลุมแทบทุกอย่างของหลังบ้านเลยอะค่ะ
ครับผมจ๋านะครับผม
ค่ะพัดค่ะ ธุรกิจร้านขนมปังค่ะ พอดีอนาคตอยากจะคิดจะขยายสาขาแล้วก็เปิดแฟรนไชส์ค่ะ อยากจะมาทำหลังบ้านให้มันแน่นก่อน
อืม
หนึ่งการควบคุมคนงาน
ค่ะ
ค่ะก็คือ ยังไม่ค่อยมีมาตรฐานที่รองรับเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยอยากมาเรียนรู้เพิ่มเติม
ค่ะ อืม
ก็คือดีมาก <laughs> แบบไม่เคยเรียนที่ไหนเลย
อืม
ก็คือเชฟจะสอนครอบคลุมแทบทุกอย่างของหลังบ้านเลยอะค่ะ